สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae แจ้งข่าว FC น้องไรอัลกาจบัณฑิต
Let's go!
จากโพสต์ล่าสุดในเพจไรอัลกาจบัณฑิต เป็นภาพบรรยากาศบอสใหญ่ยุ้งข้าวเรคคอร์ดหม่ำจ๊กม๊กนำช่อดอกไม้มาให้กำลังใจเด็กในค่ายซันฟอร์มมิวพร้อมด้วยเท่งเถิดเทิงไรอัลลีโอโฟกัสและคุณพรพิมลแห่งโคลิเซียม คุณเตือนใจแห่งสหมงคลฟิล์ม ในละครเวทีมนต์รักลูกทุ่ง ทองกวาวเดอะมิวสิคัลณโรงละครเคแบงค์สยามพิฆเนศซึ่งการแสดงจะจัดขึ้นอีกเพียง 2 รอบ 13 นาฬิกาในวันที่ 10 ถึง 11 ธันวาคมนี้เท่านั้น ขอบคุณภาพบรรยากาศดังกล่าวจากเพจของน้องไรอัลและยุ้งข้าวเรคคอร์ดด้วยนะครับ พร้อมแล้วเราไปชมบรรยากาศด้วยกันเลยครับ
โอ้ยกินเรือสายดูนะ
ก่อน
โอ้ย
มันผู้ใหญ่สุดเลยนะ
แต่งตัวหล่อแล้วเลยแต่งตัวแบบนี้เนี่ย
ไม่ใช่ที่พยายาม
มาสยามด้วย
ใช่
แต่งหล่อเลยมีไปไหนต่อเนี่ย
ไม่ได้ไปเมื่อคืนงานที่สยาม
จะไปแถวนี้แหละมารัชดาจะพาพวกหนูไปอ่ะ
รัชดาต่อเขาเปิดแล้ว
ดีใจครับคิดว่าจะไม่มาดูแล้ว เพราะว่าค่ายอื่นที่ยังไม่อยากเข้ามาเราก็ หม่ำจะมาหรือเปล่านะ
มาเลยเข้ามา มาได้ไงมาดู ว่ารุ่งก้าวหน้าไปถึงไหนแล้ว
เรามีเฮงในเกงขายาว
ใช่
เนี่ยเขาสามไม่บอกนะ
แต่
อุ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่มีที่จะอยู่ไงจะแอบก็แอบไม่ได้ละแอบไม่ได้ละอยู่นี่แหละนั่งรอเลย
เดี๋ยวนี้ติดวงติดแบรนด์ได้ซัน
เสื้อ
โอ้โหเท้า
รองเท้า ใหญ่เลย เล็บมันสามารถปรับได้ เป็นอะไรไม่รู้
ที่ผู้ใหญ่รู้เนี่ย
อ๋อมาเซอร์ไพรส์ กินข้าวกันยัง
รู้แต่หน้าเลยเนี่ย
แต่งแล้ว
ได้แค่นี้
อ่า
เดี๋ยวไปแต่งตัวแล้ว โอ้ยยิ้มยิ้ม
กินข้าวยัง
กินแล้วข้าวแกงกินไม่ได้ กินไม่ได้
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย